อืม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ โอ้ อะไรเนี่ย ทาสีรองพื้นบอ ผสมน้ำ
เอาลายเพิ่มบ่ อืม ได้อยู่เสียว ถ่ายคลิปไปเลยตัว มีประมาณ
สวัสดีครับแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายโปรตีชาแนล
ตอนนี้ก็ เริ่ม
เตรียม
ผสมสีแล้วนะครับผม
ไว้ทาภายในเนาะ
มาทาข้างในนะครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็ กำลังผสมสีเนาะ ทุกท่านเดี๋ยว วันนี้เราจะทาด้านในเนาะ เพราะว่าด้านนอกนี่สงสัยจะทาไม่ได้นะครับผม เนื่องจากเนาะอากาศมันชื้นนะครับ ด้านในนี่ก็รองพื้นไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะ มา ทาสีจริงนะครับ ด้านในนี่จะเป็นสีขาวนะครับ เอฟ ซี ผสมน้ำอีกเนาะพี่น้อง
คือนมเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี่นะฮะพี่น้อง
ถ้าเอาเบิ่งไหมนะ
มันนมนะฮะทุกท่าน
คือนมแท้ มันจะกินแท้
ต้องต้องคนให้เข้ากันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี
นมตามมาดิ
แบบนี้สบายนะฮะ
อืม
เดี๋ยวจะทาให้ดูนะฮะ วิธีทาสีนะครับผม กินไหม น่ากินนะ เอฟซีทุกท่าน
จะซิมเบิ่งก่อนแซ่บบ่
ผมว่าชิมไหม
เสียวซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งมันนัวหรือยัง
สีนี่เขาเขาทำมาจากอะไรเนาะ
ไม่รู้
อือหือเจ๋วเลยนะฮะพี่น้อง นี่
ยิ่งเสียงดังยิ่งคนดิ
เข้ากันแล้วนะฮะพี่น้อง เอฟ ซี อืมเจ๋ว
เอาเอา เอาเห็ดพิสูจน์แต่ทีแรกเนาะ
ปูกระดาษเลย อืม
มันก็เลยบ่พอ
ใช่ทำพิสูจน์ตั้งแต่แรกปกติต้องเอาน้ำใส่อีก
อืม ทำหูแล้วเลย
สีขาวก็งาม
ฮะ
แล้วผมก็เข้ามานะครับผม
น้ำมันใส่อีกน้ำมันใส่อีก นี่
ทาสีขาวทาสีดีๆงามๆ
ถ้าเราทำถูกสูตรนี่ ครั้งเดียวก็พอ
พอก็เฮาก็ยังเว้าอยู่เนาะ
อืม อันนี้เราทำ
เงินเฮาก็ยังพอ
ทำผิดสูตร นี่นะ เอฟ ซี ต้องแบบนี้นะครับ วันนั้นอ่ะเรา
ธรรมดาธรรมดาเนี่ยน้ำผสม
เปิดปุ๊บเรา
น้ำผสมมือมันได้ครึ่ง
ปุ๊บเปิดปุ๊บจุ่มปั๊บทาปั๊บเลย
มันก็เหนียวหนืดเลยเนาะมันก็บ่ไปเลยนี่
โอ้มันก็โหนด ไม่ไปเลยนะฮะ นี่อันนี้ก็ยังเหนียวอยู่นะ เอฟ ซี ก็นำมาใส่อีกเนาะ
พอก่อน พอก่อนเนาะ อย่าเติมแล้วเห สิเติมอีกบ่ เอามาไปลองทามันก่อน
เนื้อไทยก่อนเนาะพี่น้องถ้าถ้ามันเหนืดก็เอาน้ำมาใส่อีกเนาะเอฟ
อืม อืม
ซี
ลองก่อน
โอ้โห
บ่เป็นหยังสีน้ำมันออกนี่ อันนี้มัน
เดี๋ยวเราจะไปทาสีด้านในนะฮะ เอาลองก่อน
อย่าพอเติม
ลองก่อน
วางไว้ก่อนคุณไปเอานั้นให้เพิ่นนะ เอาแป้ง
ปู่แล้วบอก
ทาในห้องก่อนเดียว
มา
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เราก็มาทาสีกันแล้ว
ตั้งระบบกล่องนะตัว
ยัง อืม รู้ไหมนะ นั่นหัวเด่นอ่ะ
อ่าห้าสิบกดแล้ว เราโลดกดแล้ว
นะพี่น้องก็ อันนี้ก็จะลงสีจริงนะฮะสี ถ้าสีมันเรารีบไม่ได้
งานละเอียดได้งานทาสี แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป มันก็ต้องค่อยๆกิ้ง น้ำมันอยู่ในนั้นนะมั่งมันได้บีบออกมาเมื่อกี้
ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิชาแนลนะคะ
นี่ครับผมก็ทาสีจริง